โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า The Plague นะครับหรือเจ้าแม่อ้วกแห่งเมือง Dead by นั่นเอง อ่าส่วน perk ที่ผมจะเอาไปวันนี้นะครับมีนี่ครับล็อกเครื่องครับการแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะอันนี้เป็นของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็มีพายุอำมหิตครับของซาตาโกะนะเดียองเรียวนะครับแล้วก็เป็นเสาขาวครับของอีกานะ The Artist นะครับแล้วก็เป็นอ้อมกอดของอีกาเช่นกันครับเราจะเน้นไปในถ่วงเครื่องทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งแล้วก็ เอาไปไว้ถ่วงเกมด้วยเผื่อได้ใช้นะแล้วก็ส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปวันนี้ครับมีนี่ครับขี้ผึ้งอบร่ำควันธูปนะครับก็คือการกลืนกินการปนเปื้อนที่สระตัวที่เราเอาอ้วกแดงนะครับผู้รอดชีวิตในรัศมีความน่ากลัวถ้าเราหยิบอ้วกนะครับ คนที่อยู่ใน ระยะไอระยะรัศมีเรานะครับจะกรีดนะครับ ส่วนตัวนี้ยาอาเจียนติดเชื้อครับผลสำเร็จของการชำระนะครับต่ำช้านะเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับหรือการใน ล้างหน้านั่นเองน่าใช่นะผมคิดว่าส่วนเครื่องเส้นผมจะเอาเป็นโมลิแดงไปครับเอาไว้เพราะว่าผมจะไปทำ quest นะที่ฆ่าผู้รอดชีวิตนะครับด้วยวิธีใดก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นแบบไหนเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม ลุย โอ้โหด่านนี้แล้วเราของเพื่อนที่ ดิเดทไปแล้ว เอ่อเดี๋ยวผมพังจุกตรงนี้ไว้ก่อนนะ ป่ะ ถึงวะถึงอยู่ อุ้ยเดินติด ติดอะไรพี่ ป่ะ ติดป่าวะ ไม่ติด โอเคติดละ เขาน่าจะปั่นอยู่เครื่องหน้าเราครับ ไปเลยแล้วผมมาเลยผมยังไม่เจอใครแล้วตอนนี้ ไม่ปั่นแฮะ โอเค แล้วผมไม่มีกั้นแล้วผมมาเครื่องนี้เลย สวัสดีพี่คิบุระ คิบุระยูอิ ไอ้โดนโดนอยู่โดนอยู่ เอ้า เรีย ไม่ไง ไปที ล็อกเครื่องหายเลยไม่เป็นไร ว้าอืม เอาตัดไม้เลยเหรอ ตัดไม้เลยเหรอ ตามครับ ตามเลย และมีอ้วกแดงตรงนี้ มันผ่านแล้วผ่านอยู่โอเค เดินผ่านเดินผ่านไม้เลย ป่า ไปไหนแล้วพี่ โอเคช่วยละ อ๋อ อยู่ตรงนี้ ไอคอกคอก ไอคอกแคก เรื่องนี้จะเสร็จเต็มที ขอกระทืบหน่อย แปลกๆ ตรงนี้แปลกๆ นั่นไง ไม่ โอ้โหลอตตี้นี้เขาเล่นเป็นเขาไม่ล้างอ้วกกันเลยครับ ติดนะ <laughs> ติดนะพี่ โอเคล้างละ เฮ้ย ไปไหนอะการเร็วจังอะ โอ้โห มีม้าด้วย มีม้าด้วย เดินจนตัวบิด เดินตัวบิด ไป มีคนอยู่ตรงนี้ครับ ไป จะวิ่งบล็อกให้กันซะด้วย โดดช้าหรือ คนนี้หรือไฟฉาย ใช่หรือไม่ โอ้แล้วเสาขาวมาเกิดติดกันอย่างงี้ครับเอ้ยเออใช่ถูกละ อุ้ยยังไม่ลงเครื่องนี้แปลว่ามีเครื่องที่ได้เยอะพอสมควรครับ ขออนุญาตเก็บอ้วกแดง หืบ ล้างหน้ากันแล้วหรือหืมอุ้ยติดอะไรชอบเดินติด โอเคช่วยกันไปแล้ว โดนโดนด้วย ไป คนนี้เจ็บหรือ ใครอะ คิบุระ ไม่อะ ป่ะ โอ้ยมีแต่เครื่องแรงๆมีแต่เครื่องแรงๆไป โอเคเครื่องนี้ โอเคเดี๋ยวผมพังจุกตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหเขาติดห้ามฮิวกันหมายถึงว่าเขาไปทำอะไรกันมา เรียบร้อย สาดอ้วกมาโดนด้วย ติดแผ่นลึกปะ อืมไม่โดนไม่ถึงไม่ถึง โอ้โหเสร็จกันยับ เอ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนหรือหืม โอเค ป่ะ โอ้แล้วคนนี้มีม้า ไอ้บีบอกไอ้ หืมไป เหลือใครยังไม่ลงเสาขาววะ ปะฟังเลย มีแนวโน้มอยู่แถวๆนี้ครับ หืมสาย ไอ้คนเจ็บซะด้วย คนที่หรือที่มีไฟฉายหืม คนนี้หรือ ปะ โอ้ชักปลั๊กเลยครับโอ้โห แล้วชักปลั๊กไปเลย ไม่ไหวแล้วหรือ ไป ชักปลั๊กไปเลยครับ <laughs> เก็บพวกแดงยับๆครับในเมื่อเขาล้างนะ เครื่องนู้นเสร็จแล้วนะ ไม่อะ พับเลย อ้าวอะไรอะไร ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่อือหือ
Adanika dingia asapome.
ทำอะไรหือ ไม่ ไม่อะตบแบบตบแบบสะบัด อุ้ยไม่โดนเหรอ เออโดนโดนให้หน่อยพี่ ไป
Adanika dingia asapome.
อาซาโปแมน นี่อ่ะไอ้แล้วตบไปที โอ้ต้องหมดหมดหมดโมลิไปเท่าไหร่วะเนี่ยกว่าจะ quest นี้เสร็จ เรามาเก็บตรงนี้ก่อน ไป เขามาล้างอ้วกค่อนข้างไกลครับ ผมเห็นนะคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เขามาทางนี้ครับ เขาแอบไหนวะ สาดกระสุนดู ไอ้คลิปก่อน อยู่นี้เปล่า ไม่เว้ย ไปเนียนอยู่พุ่มไหนเปล่าเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียง นี่เสียงคนร้องเมื่อกี้ โอเคไปคนนี้ก็ได้ครับ ไปคนนี้ดีกว่า ไอ้คนนี้บอทนี่ คนนี้บอทนี่ คนนี้บอทนี่ หืม เราใจเย็นครับ เดี๋ยวเราเอาอ้วกตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหแล้วอีกอ้วกนึงอยู่ไกลครับไป อ้าวแล้วใคร ใครอยู่ตรงนี้ อ่า เจอกระสุนหน่อยไหม โห หลบดีเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เราเคสลงเสากันดีกว่า เสาขาวอยู่ตรงนี้ เออเพื่อบอทมันไปปั่นเครื่อง สาดไว้ก่อน เผื่อมันอยู่แถวนี้นะครับ เคยสาดไปแล้วโดนเลยนะ เก็บต่อครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้บอทมาช่วยนะ เฮ้ยรีบดิ้นเลยครับ แล้วบอทมัน บอทมันเจอหลุมไง บอทอ่ะมันจะวิ่งตรงหาหลุมเลยนะครับ แล้วเขาดิ้นเลยครับเอ้ยนี่ไงบอทอยู่ตรงนี้ บอทอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วคนนั้นดิ้นไปเลยไม่ได้โมลีเลย มานี่พี่ เฮ้ยไฟฉายหาย ไฟฉายหาย ไฟฉายหายเลย ไป ไอ้สักที
Nika dingia asapome.
มานี่ อือหือ ไอ้ ตกไปที โอ้ พี่ The Plague ก็ยังได้อยู่ครับ <laughs> ได้อยู่จบเกมแล้วก็ จี ไปครับ เป็นมารยาทเกมนะ ได้มา สามหมื่นสองพัน ครับ แต้มไม่บวกเลยแฮะ โอ้โหใจดำไปเปล่า อันนี้มา แปดสิบเก้า แล้วครับ โอ้โห จุติ แปดสิบเก้า เคส เซเบิลคิมุระ และคิมุระคนนี้เอาไปฉายมา เอาเค้กมาซะด้วย แต่พอโดนอุ้มสองทีคือชักปักเลยครับ <laughs> โอเคผมสำหรับ เจ้าแม่อ้วกก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ